อิหยัง เฮ้ย ซักผ้า
ครับสวัสดีครับ
ใส่แบบปีเอา
วิดีโอนี้ผมจะพาไปเที่ยวตาดน้ำดีนะครับ
ถึงแล้วครับตาดน้ำดี
อยู่ที่แขวงหลวงน้ำทาประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับ
ทางเขา
ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมา
จอดแล้วหม้องจอดรถ
ถึง โอเคครับทางเข้าแล้วนะฮะ ก็ขอเล่ารายละเอียดคร่าวๆนิดนึงนะครับ การเดินทาง
มีสิ่งของ
ระยะทางถ้าเรามาจากตัวแขวงหลวงน้ำทานี่ระยะทางประมาณ
ตาดน้ำดี
5 กิโลเมตรนะครับ เดินทางด้วย
มี
ครั้งนี้เราเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์นะครับ
ต้องเสียค่าเข้าบ่
ก็
นั่นเด้
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แต่เมื่อวานก่อนที่เราจะออกมาเนี่ยฮะมีฝนตกมาด้วยก็ไม่รู้ว่าสภาพข้างบนจะเป็นยังไงบ้าง
นี่เป็นศูนย์ อิหยังร้านค้าหัตถกรรม เป็นของฝากมั้ง
ไม่รู้จะมีน้ำไหม เพราะว่า
เดี๋ยวจั่งมาเบิ่ง
ถ้า
เดี๋ยวเรามาติดต่อ
เปรียบ ก็บ้านเราตอนนี้ก็หน้าแล้งนะครับ
ซื้อตั๋ว
แต่ว่าดีที่นี่ยังมีฝน
buy ticket ภาษาลาวแม่นบ่อนขายปี้
ตกอยู่นะครับ นะฮะ เรามาซื้อตั๋วก่อนเลย
ใช้บ่อนซื้อตั๋ว
อันดับแรกนะครับ
นะฮะ
เนี่ยฮะ อัตราค่าการเข้าชมนะครับ
คนเท่าใด 5,000 เลยวะ
การเข้าใช้นะฮะ เข้า
อ้าว
ชมก็จะเป็น คนละ 5,000 กีบนะครับ ราคาคนลาว
ลดจักหน่อยบ่ได้วะ
ก็
ลดค่ารถ
นะฮะ ถ้าเป็นคนต่างประเทศก็จะเป็น
อ๋อ ค่าตั๋ว
10,000 กีบ หรือ 10,000 กีบนะฮะ
นะฮะ
ถ้าตีเป็นเงินไทยเราก็ 5,000 กีบนี่ก็จะเป็น
บอกหยังแหน่ นะ
20 บาท
นี่
40 บาทก็จะเป็น
นะครับ
10,000 กีบนะครับ นี่ฮะ หน้าตาของตั๋ว
ประเภทรถ จักรนะครับ
นะครับ
ประเภทรถจักรจำนวน
ในรายละเอียดก็จะเขียนบอกไว้เลย
2,000 กีบ
ก็จะมีอะไรเนี่ย
ค่าส้มตาด
ประเภทรถที่รับฝาก
จำนวน รวม
รถจักร รถจักรแปลว่ารถจักรยานยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละฮะแล้วก็
อ๋อค่าส้มตาด 10,000หรือว่า
ค่าบริการเข้าชม
ไสล่ะ
ก็
หรือว่า 10,000
10,000 กีบ ก็คือ 10,000 กีบนะฮะ
หรือ 10,000กีบ ภาษาไทย
40 บาท
ก็สิแม่น 40บาทเนาะครับเนาะ
คนละ 20 บาทครับ วันนี้กันมากัน 2 คนนะครับ ค่าฝากรถเนี่ย 2,000 กีบ หรือ 8 บาทนะครับ ทั้งหมด
ค่าฝากรถนะครับ
12,000 กีบ
2,000 กีบ 8 บาทนะครับ
12,000 กีบนะฮะ
ค่าเงินปัจจุบัน
ก็จะเป็น 48 บาทนะครับ
ณวันที่ 8 เดือน 7 2015 นะฮะ
เทียบกับค่าเงินปัจจุบันนะครับ
เดี๋ยว สิพามาเบิ่งป้ายเนาะ
นี่ฮะ นะฮะนี่คือป้ายบอกทางเข้านะครับทางเข้าน้ำตกตาด
นี่ฮะ ทางเข้านะครับนะ ค่าชมตาด
อ้าว
5,000 กีบ คนต่างประเทศ
ตาดแปลว่าน้ำตกน้ำตกแปลว่าตาด
10,000 กีบโอ้ 40 บาท
โอเคเข้าใจตามนี้นะครับ
นะถ้าอยากมาเข้ามาถูกๆก็เว้าลาวเนาะครับเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขียนอย่างนี้ ทาง
เว้าอีสาน
ค่าชมตาดคนลาว 5,000กีบมา 20 บาท
ไทเรามาก็ได้เนาะ มีค่ารถใหญ่รถใหญ่คือเป็นรถยนต์นะครับเนาะ
คนต่างประเทศ 10,000 กีบ ก็40 บาท ค่าฝากรถ
บ่มีหยังละ
ใหญ่หรือรถยนต์นะฮะ
นะครับ มีรถถีบรถจักรยานครับ
20บาท 5,000กีบ
จักรยาน 4 บาท
รถจักรก็รถจักรยานยนต์นะฮะ
4 บาท 1,000กีบ รถมอไซค์
ก็ 2,000 กีบ 8 บาท แล้วก็รถถีบนี่รถจักรยานยนต์นะครับ ไม่ใช่
ขอบัตร
รถจักรยานโอ้โห
เป็นบางทางอากาศ
ก็ 1,000 กีบครับ
สิเหลืองที่ย่างไป
ก็จะเป็น 4 บาทนะครับ
อันนี้ อีก
นะฮะ เรา
เท่าไหร่ล่ะ
โอเคฮะเมื่อซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะฮะเราก็ต้องเดินตามลูกศรที่บอกทางเข้านะครับ ขึ้นไป ประมาณ200 เมตรได้นะครับนี่ฮะสองข้างทางบรรยากาศที่เข้ามา ก็
งามเลยเนาะเจ้าเนาะ
อากาศค่อนข้างร้อนนะครับเป็นช่วงบ่ายแล้ววันนี้
งามเกิดธรรมชาติ
แต่ว่า
แต่ว่าถูก
เข้ามานี้ก็รู้สึกเย็น
ตบ
นิดๆก็ไม่รู้ว่าข้างบนจะเป็นไงฮะเดี๋ยวมาดูนะฮะสองข้างทาง
ตรง เข้าของเข้า
อย่างที่เห็นเลยครับเป็น
เข้า
ป่าเป็นเขานะครับ เขานี่คนลาวเขาเรียกว่าภูนะครับ
แต่ว่ายังสิเข้ามาอีก
ภู
เข้าไปต่อ
ก็ถ้าเราเดิน อยู่อย่างนี้ก็จะเขาเรียกว่าเดินอยู่ตีนภู <laughs> ก็นะฮะ นะครับบรรยากาศสองข้างทางก็จะมีปลูกต้นไม้ไว้ปลูกจัดแต่งเรียบร้อยแล้วครับสวยงามฮะมี ต้นอะไรเนี่ยต้นชบานะครับต้นดอกชบาดอกสีแดงเลย
อิหยังดอกฉบา
นะฮะ โอเคสวยงามครับ แล้วก็ข้างๆนี่น่ารู้สึกจะเป็นต้นอะไรสีม่วงตีนเป็ดหรอก็ไม่มั่นใจนะฮะ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ นะฮะเข้ามาถึง เราต้องข้ามคลองคลองเล็กๆมีท่อน้ำ โอเค ก็นะฮะโอ้โหน้ำแห้งมากไม่มีน้ำเลย แต่ว่าอากาศตรงนี้เย็นนะฮะ
น้ำ
ถึงน้ำจะแห้งแต่ก็รู้สึกเย็นอยู่ มีแต่หินแล้วครับ
มันเทิงก็สิมีน้ำ
น้ำไม่มีเลยนะครับ เราต้องเดินไปอีกสักพักครับถึงจะ ถึงจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ ก็ถ้ากลางทางเดินขึ้นนี้รู้สึกจะดีหน่อยนะฮะ ทำลาดปูนไว้ให้เราเรียบร้อยเลย แล้วก็จะมี ข้างๆนี้โอ้โหน้ำแห้งมาก มีราวไม้ไผ่ให้จับนะครับกันลื่น ถ้าเป็นหน้าฝนนี่คงจะลื่นไม่มั่นใจนะฮะเขาเที่ยวกันหน้าไหน ใครมาก็แนะนำให้ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ ก็คงจะเป็นช่วงที่มีน้ำนะครับที่น่าเที่ยว จะเป็นหน้าฝนหรืออะไรอย่างนี้ นะฮะ
ตอนนี้สภาพน้ำแห้ง
ก็ จากที่มองคร่าวๆถ้ามีน้ำนี่คงสวยงามนะครับ
คลองแห้ง แต่ว่า ได้ยินเสียงน้ำอยู่ไกลๆอยู่
ข้างทางนี่ถูกจัดแต่งก็สวยนะฮะ จัดแต่งด้วยแมกไม้นะครับ
บ่ฮู้สิงามบ่เดี๋ยวไปเบิ่ง
นี่ฮะ น้ำข้างๆก็มีนะครับ นิดๆหน่อยๆโอเค
ย่างเข้ามาได้
นะฮะ
สัก
ครับ สุดทางแล้วฮะ สุดทางที่ทำ
200-300 เมตร
สำหรับคนเดินแล้วฮะ ก็
ได้
เดี๋ยวต้องข้ามฝั่งแต่ว่าผมไม่ข้ามฮะ เดี๋ยวผม เดินต่อทางนี้อ่ะ
ย่างต่อ
โอเคครับ นี่ ก็ อยากรู้ยังเลยมันท่อนี้มาจากไหน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นะครับ
โอ้ แล้วจะว่าไปมันน้ำใสอยู่เด้ นี่แหละ ตาดน้ำดี ใส่สัญลักษณ์
นะครับโอ้โห ผมไม่มีทางเดินไปต่อแล้วนะครับ
อ้าว
ก็ถ้ามีน้ำนี่ผม
ได้แล้ว
มั่นใจ 100% เลยครับ
ไปทางใด
ไม่สามารถเดินต่อได้แน่นอนก็
บ่เห็น
ถ้ามีน้ำก็อย่าทะลึ่งเหมือนผมนะฮะ
ขึ้นจั่งใด
เดินตามทางที่เขาจัดไว้ให้เดินดีกว่านะครับ โอเคครับ
อ้าว
เดี๋ยวข้ามมาทางนี้แล้วกัน
นั่นแหละ
โอเคครับ
บ่มีทางให้ย่างก็ย่าง
นะฮะ
ดีแท้วะ
วิดีโอนี้ผม
กลับมา หาทางขึ้นก่อน
ต้อง ขอบอกว่า เป็นการพากย์
นี่เป็นสะพานข้ามไปหม้องนั่งพัก
อัดทับวิดีโออีกทีนึงนะครับเพราะว่าไฟล์เสียงที่เราบันทึกไว้มัน
ที่เห็นอยู่นี่เนาะ ศาลานั่งพักมัน จะต้องย่างข้ามคลองนี่
เกิดความเสียหาย
นะครับ
แล้วก็เลยจำเป็นต้องพากย์ใส่แทนก็ ไม่ดียังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ครับ ทีนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ตาดชั้นที่1นะครับ ตาดหรือว่าน้ำตกชั้นที่1แล้วนะครับ โอ้โห สภาพน้ำแบบแห้งมาก คือ ไม่มีน้ำเลย สุดยอด แห้ง โอ้นี่ นี่เป็นมุมสูงนะฮะ อีกมุมหนึ่ง อ่ะ ให้ดูครับ น้ำไหลจากลงจากนี้ นะฮะ ไหลลงมาอย่างนี้ โอ้โห ถือว่า ไม่มีน้ำเลย ผิดคาดนะฮะ ผิดคาด จากที่เมื่อวานฝนตกนึกว่า น้ำจะเยอะ นะฮะ เราก็ไม่รู้มัน น้ำไม่มีเลย แล้วก็รู้สึก
ไม่นะ
เหมือนจะมีแค่ ผม2คนด้วยนะฮะที่มาเที่ยววันนี้
เออ
นี่ฮะก็แต่ว่าเย็นนะครับถึงอากาศจะเป็นอย่างนี้ก็เย็นอยู่นะฮะ
ว่าไปว่ามาก็อยากรู้ประวัติความเป็นมาของตาดน้ำดีละ
เพราะว่า
หรือว่าเอิ้นชื่อตามหมู่บ้านน้ำดีเอออาจสิแม่น
สองข้างทางนี่ เป็น ภูเขาหมดเลย นะฮะ นี่ฮะ ความสวยงามเล็กๆน้อยๆ ที่ยังพอให้เห็นได้
ตอนนี้น้ำมันแห้งหลาย
แบบประปรายนะฮะ ก็ ยังไม่มากเท่าไหร่ นี่ฮะ ก็สวยงามครับ ชั้นแรกถ้ามีน้ำนี่โอ้โห เป็นหน้าผาเรียงกัน ก็หินเป็นแผ่นเป็นชั้นอย่างนี้ก็ นะฮะ ถ้ามีน้ำเยอะๆนี่ รับรอง ผมก็คิดว่าคงสวยมากเลยนะฮะ นี่ฮะไหลลงมาจากข้างบน ครับเดี๋ยวเราไปต่อ ไปดูชั้น2กันดีกว่า นะครับคงสวยกว่านี้มาก
จะมีสัตว์
เดี๋ยวเราก็
มีทาง
จบจากชั้นหนึ่งเมื่อกี้นะฮะเราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนี่ฮะ
ค่อนข้าง ชั้น3กัน
ก็ จะมีรอยคนเดินประจำฮะ จนทาง ก็ถือว่ามีรอยคนเดินเยอะนะฮะนี่ไงครับเจอแล้วฮะต้นตอของไอ้ ท่อยาวตั้งแต่เราเจอ ตั้งแต่ทางขึ้นมาฮะ เราเดินมา200เมตรนะครับก็มาสุดที่นี่นี่เอง
โอ้ แท่งชั้นบนนี้มี
โดยลักษณะนี่คล้ายๆ
แท่งเก็บน้ำ
เป็น ฝายชะลอน้ำแล้วก็ต่อท่อลง
คล้ายๆกับฝายชะลอน้ำ
ไปใช้ข้างล่างนะฮะ
แล้วก็จะมี
นี่
ท่อน้ำ
ก็
ไหลลงไป
เป็นวิธีดักน้ำไว้ใช้ฮะ นี่ฮะต่อท่อยาวท่อเหล็กยาวลงไป
น่าจะเป็น หมู่บ้านทั้งหมด สัมปทานประมาณนั้นนะเนาะ
เอาไว้ใช้หน้าแล้งแน่นอนคงเหมาะกับหน้านี้ <laughs> นะฮะ
หาแล้วเนาะเย็นตอนนี้ แต่ก็ยังได้หลายอยู่หน่อยนึง
เดี๋ยว เราคงต้องเดินขึ้นไปอีกนิดนึงฮะ
โอ้
นี่ครับ ดูสภาพ
เป็นมอง
ยาวมาก
จุดท่อนะจ๊ะ
นี่ฮะ ตอนนี้ก็ยังมีแค่เราแค่2คนนะยังไม่ เห็นมีทีท่าว่าจะมีเสียงใครคนไหนจะมาเที่ยวอยู่เลยนะ มาดูข้างบนมีไหมนี่ฮะถึงแล้วฮะมองเห็นแล้วชั้น2
เฮ้ย
นี่ครับ
งาม งามกว่าชั้น1ชั้น 2
เดินขึ้นมาเรื่อยก็มีชั้น2ฮะโอ้โหชั้น2สวยครับมีน้ำอยู่
แต่ว่า น้ำ สิหลายกว่า แต่บ่แน่นะอาจพัฒนาท่องเที่ยวนี่
เนี่ย ว้าว
โอ้โห
นี่ไงโห Amazing
มีน้ำนิดหน่อย
ชั้น1ไม่มีน้ำชั้น2มีน้ำครับ สวยงามสวยงามสวยงาม นี่ฮะ
โอเค
บรรยากาศชั้น2
ฮอดละ
โอ้โห รู้สึกเหมือนจะมี3ชั้นนะฮะที่มองเห็นเนี่ยเดี๋ยวคงชั้น3
นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศ 2 และ 3 มารวมไว้ด้วยกันเลยนะฮะ เดี๋ยว ไปดูวิดีโอทีเดียวเลยนะครับ แล้วมาพบกันตอนท้ายนะครับ เลยครับ